1 นาทีมีคำตอบกับศาลรัฐธรรมนูญ
หน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญมีอะไรบ้างคะ
หน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญมี 3 ส่วนดังนี้ 1. พิจารณาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมาย 2. พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา รัฐสภา คณะรัฐมนตรี หรือองค์กรอิสระ 3. หน้าที่และอำนาจอื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญ